สามีของเราไม่มีดีหรือเราเสพติดการด่าสามีตั้งแต่วัยเด็ก คุณรู้ไหมคะ หลายครั้งอะค่ะที่ครูอ้อเจอรากต้นตอของการที่ทำให้สามีของเราเนี่ยไปนอกกายนอกใจ และตัวเราค่ะก็ไปโบยว่าเป็นความผิดของเขาฝ่ายเดียวเพียง 100% ซึ่งจากการที่ครูอ้ออยู่ในวงการนี้ครูเจออะไรมามากกว่าที่ครูอธิบายหน้าช่องของครู บางอย่างครูไม่สามารถออกมาเป็นคอนเทนต์สื่อสาธารณะได้ และหลายครั้งที่ออกมาเป็นสื่อสาธารณะ แล้วก็มักจะโดนทัวร์ลง เพราะมันไปค้านกับสิ่งที่หลายๆ คนคิดหลายๆ สิ่งที่ทุกคนคาดการเอาไว้ ว่าคนนอกใจเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดี เป็นคนมากๆเป็นคนสันดานเลวแท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากการที่มีแรงผลักส่ง แรงกระตุ้นความเครียด ความกดดันนะคะในจิตใจจากคนที่อยู่ในบ้านก็คือภรรยาของตัวเราเองเนี่ยค่ะ และช่องนี้ครูอ้อไม่มานั่งเสียเวลาค่ะ ไม่มานั่งอธิบายว่าทำไมเราต้องมาเข้าข้างฝ่ายชาย ซึ่งครูไม่มีความจำเป็นจะต้องมาเข้าข้างใครค่ะ แต่ครูจะต้องมาให้สติผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงด้วยกันที่ต้องการจะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่สามีไปติดเมียน้อยไปติดมือที่3ให้กลับมามีเราคนเดียว และต้องให้สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้สามีอยากไปนอกกายนอกใจหรือไปมีคนคุย ว่าแท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ ซึ่งสาเหตุหนึ่งนะคะที่เป็นรากต้นตอที่แท้จริงที่ไม่ใช่มือที่3นั่นก็คือการที่ภรรยาคนนั้นนะคะเสพติดการบ่นเสพติดการด่าจากการที่ในวัยเด็กค่ะถูกโปรแกรมสมองให้เป็นนักบ่นเก่งนักด่าเก่ง จากการที่เราเห็นคุณแม่ของเราอะค่ะบ่นคุณพ่อ คุณพ่อต่อว่าคุณแม่ คุณยายต่อว่าคุณตา เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันด่ากันนินทากันให้เห็นตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันคือการที่ตัวเราถูกโปรแกรมสมองให้ฝังค่ะเรื่องราวเหล่านี้ลงไปในระดับจิตใต้สำนึก แล้วเราก็เป็นเด็กน้อยค่ะ เกินกว่าที่จะต้านมันออกได้ ซึ่งสิ่งนี้มันจะสะสมสะสมทำให้ผลักดันกลายเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่ของเรา เช่นการที่เราโฟกัสแต่ข้อเสียของสามีของเรา เราไม่สามารถที่จะหยุดบ่น หยุดพูด หยุดต่อว่า หยุดด่า หยุดระบาย เรื่องราวของเขาต่างๆ เพราะเราอยู่ใกล้กันค่ะ เราเป็นสามีภรรยาเห็นกันทุกมิติ เห็นกันถึง 4-5 มิติทำให้อดไม่ได้ที่จะควบคุมวาจา ความคิด mindset ที่เราถูกโปรแกรมมาจากคุณพ่อคุณแม่ของเรา และแม้กระทั่งญาติพี่น้องที่เลี้ยงเรามา คุณตาคุณยายที่เลี้ยงเรามาเช่นกัน สิ่งตรงนี้ค่ะทำให้เราหล่อหลอมกลายเป็นคนที่ด่าสามีเก่งมาก ซึ่งหลายคนอาจจะคัดค้านครูค่ะว่าครูทำไมต้องมาเข้าข้างผู้ชายทำไมหนูจะด่าผัวหนูไม่ได้ครูรู้ไหมว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้าง แต่แท้ที่จริงแล้วคุณรู้ไหมคะ คนเราทุกคนไม่ว่าจะดีแค่ไหน มีข้อเสีย ข้อติดลบ และจุดบกพร่องด้วยกันทุกคนค่ะ แต่การที่เราเห็นบ้านที่เขามีความสัมพันธ์อันดีค่ะ นั่นเพราะว่าภรรยามีจิตวิทยาดี ในการสั่งสมองสามีให้เชื่อฟังเคารพและหลงอยู่ตลอดเวลาด้วยการโฟกัสเฉพาะแต่ข้อดีและขยายออกมาเป็นการยกอีโก้ค่ะซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันเป็นหน้าที่หลักของภรรยาซึ่งสำคัญมากๆมากกว่าการเลี้ยงลูกมากกว่าการทำงานบ้านซะอีกค่ะเพราะสิ่งนี้แหละที่มันจะเป็นสิ่งมัดใจ ที่ทำให้ชีวิตคู่ราบรื่นและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆของเราให้เขาไปมีชีวิตครอบครัวที่ดีในภายภาคหน้าและสิ่งตรงนี้ค่ะมันคือการป้องกันการนอกกายนอกใจได้อยู่หมัดค่ะแต่ส่วนใหญ่ภรรยาหลวงมักจะไม่ได้ทำซึ่งถ้าคุณคิดว่าสามีของคุณไม่ใช่เทวดาทำไมต้องไปโฟกัสที่มันทำไมต้องมองเฉพาะข้อดีทำไมคนเราทำผิดกันทำไมไม่ต่อว่าทำไมไม่ตักเตือนทำไมไม่ด่าไม่บ่นมันแล้วมันจะรู้สึกตัวได้ยังไงเพราะแท้ที่จริงแล้วเวลาเราผิดพลาดอะไรขึ้นมาค่ะเราจะต้องหนุนใจกันเราจะต้องให้กำลังใจกันไม่ใช่การตำหนิต่อว่าหรือมานั่งพูดกันว่าทำไมเธอทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงรู้ไหมคะการที่เรามีวาจาเป็นนักพูดนักบ่นนักด่าเนี่ยมันคือการสั่งสมองให้คู่ชีวิตของเรามองเราเป็นศัตรูตัวร้ายตัวฉกาจและทำให้เขาอยากที่จะมีความลับกับคุณทุกๆเรื่องค่ะและถ้าคุณยังคิดว่าสามีคุณไม่ใช่คนที่คุณควรจะให้เป็น number one เป็นอันดับหนึ่งในบ้านครูก็เห็นมาแล้วมากมายค่ะที่พอวันหนึ่งสามีไปนอกกายนอกใจเราซะเป็นคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดจนไม่เป็นอันทำงานหรือทำอะไรเลยแล้วคุณยังคิดว่าสามีคุณไม่ใช่คนสำคัญอยู่อีกหรือเปล่าซ้ำร้ายไปมากกว่านั้นนะคะผลจากการที่เราวิตกกังวลเครียดจนไม่เป็นอันกินอันนอนอันทำงานเนี่ยแหละเราจะเป็นคนถ่ายเทพลังงานด้านลบไปให้กับลูกของเราค่ะเท่ากับว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดในชีวิตครอบครัวนั่นก็คือความเป็นสามีและภรรยาเพราะอย่างตัวครูอ้อเองนะคะก็กล้าการันตีได้เลยค่ะถ้าวันนี้ครูไม่มีสามีครูไม่มีคู่ชีวิตที่ดีครูคงไม่มีช่องครูอ้อหญิงเก่งสร้างได้ที่มาให้ประโยชน์ให้ความรู้และให้สติกับผู้หญิงอะค่ะเพราะอย่างเช่นตัวครูเองนะคะครูกล้าการันตีได้เลยค่ะถ้าวันนี้ครูไม่มีสามีที่น่ารักและสามีที่เป็นกองหนุนกองเชียร์เคียงข้างครูค่ะครูจะไม่สามารถมี energy พลังบวกและปั้นช่องครูอ้อหญิงเก่งสร้างได้ให้เติบโตมาในวันนี้ได้อย่างเด็ดขาดและถ้าวันนี้ปัญหาเราบานปลายไปแล้วจนถึงขั้นเขาไปสานสัมพันธ์กับมือที่3มีการนอกใจเกิดขึ้นมีการนอกกายเกิดขึ้นสิ่งนี้คุณจะต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่ไปทำในสิ่งที่มันเป็นปลายเหตุเช่นการไปตามทะเลาะไปอาละวาดไปสั่งการไปคาดคั้นตั้งกฎกติกาทำสัญญาทำเรื่องราวต่างๆสิ่งนั้นไม่ได้ช่วยอะไรแต่การใช้จิตวิทยากระตุ้นสมองด้วยตัวเราเป็นคนที่สามารถสั่งการและควบคุมสมองของสามีเราได้แบบเกิน 100% ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้สามีตระหนักรู้ว่าเขาควรที่จะรักเดียวใจเดียวและกลับมา มีเราคนเดียวและสานสัมพันธ์กับครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สิ่งนี้นะคะครูอ้อสอนเจาะลงลึกค่ะ ไว้ทั้งหมดในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ในคลาสนี้จะสอนในเทคนิคของจิตวิทยา แก้ปัญหามือที่ 3 ขั้นสูง ต้นเหตุการณ์นอกกายนอกใจที่แท้จริงเกิดจากอะไร การสร้างสิ่งมัดใจที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ทะเบียนสมรสหรือระยะเวลาที่อยู่กินมานานๆ สิ่งนั้นเป็นสิ่งมัดใจเทียม ไม่มีใครรักกันได้ตลอดเพราะสิ่งมัดใจแบบนั้น หน้าที่ภรรยาที่แท้จริงที่ทำให้สามีรักเคารพเกรงใจ และรักเดียวใจเดียวกับเราวิ่งตามเราทั้งชีวิตคืออะไร สิ่งนี้คุณต้องเรียนรู้เพราะไม่มีใครมาบอกคุณได้ค่ะ ที่สำคัญที่สุดค่ะหน้าที่ของภรรยาคือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณไม่ควรจะเอาปัญหาในบ้าน ไปเล่าให้คนภายนอกฟัง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือพ่อแม่ของเราก็ตาม เราควรที่จะเป็น safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัย ไม่ใช่ตัวเราเป็นแรงผลักส่ง ที่ไปทำลายขาเตียงทำลายเสาบ้านของเราเองครูอ้อขอเป็นกำลังใจ ให้ภรรยาหลวงทุกคนแก้ปัญหาชีวิตคู่ไปด้วยกันนะคะ